ตรงนี้นะครับ คือมันฉีกขาดแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็แกะ สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาซ่อม มุ้งลวดประตูนะครับ ตรงนี้นะครับ คือมันฉีกขาดแบบนี้นะครับ พอมันฉีกขาดแบบนี้แล้วยุงก็สามารถเข้าไปในตัวบ้านได้นะครับ วิธีซ่อมผมนะครับ ผมจะใช้เทปมุ้งลวดนะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่าแผ่นเทปซ่อมมุ้งลวดเป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้ผมสั่งมาจากใน Lazada นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แผ่นเทปนี้ก็ราคาอยู่ที่ ม้วนหนึ่งอยู่ที่ หกสิบแปด บาทนะครับ รวมค่าส่งอีกก็ประมาณ หนึ่งร้อย พอดีนะครับ กว้างอยู่ที่ ห้า เซนนะครับ แล้วก็ยาว สอง เมตรนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาแกะใช้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สั่งซื้อได้นะครับ นี่นะครับมันจะเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นมุ้งลวดพลาสติกนะครับ ส่วนด้านนี้แกะเทปออกนะครับ มันก็จะเป็นกาวเหนียวๆสามารถที่จะแปะได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ ครับก่อนที่เราจะติดแผ่นเทปตรงนี้นะครับ เราก็มาเช็ด ทำความสะอาดตรงขอบตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้มีพวกขี้ฝุ่นพวกเศษดินอะไรมา ติดตรงนี้นะ ถ้ามัน มีขี้ฝุ่นเยอะเนี่ยบางทีมันจะติดได้ไม่แน่นะครับ เราก็วัดดูนะครับว่ามันยาวเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ พอได้แล้วเราก็ตัดนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็แกะสติกเกอร์ออกนะครับ เนี่ยแกะตรงนี้ออกนะครับ มันก็จะเป็นแผ่นลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ต้องแกะออกทั้งหมดนะ แล้วก็แปะเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะ ติดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็แกะ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วเราก็เปิดประตูนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึง ให้มันติดติดกันหน่อยนะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็ลูดนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านล่างบ้างนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือข้างล่างขอบของประตูมุ้งลวดนะครับ มันก็จะขาดแบบนี้นะครับ แล้วก็วัดว่ามัน ยาวเท่าไหร่นะครับ มันขาดถึงตรงนี้แต่เราก็ตัดเผื่อไว้อีกประมาณสักห้าเซนถึงสิบเซนนะครับ ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยผมก็มาแปะข้างล่างนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็มาแกะสติกเกอร์ออกนะครับ แกะตัวกาวนี้ออก นะมันก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้นะ แล้วก็มาติดเลยครับ พอเราได้แล้วเราก็รูดนะครับ รูดเลยนะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็เปิดประตูนิดนึงนะครับเราก็เปิดประตูนิดนึงแล้วก็มือข้างหนึ่ง ไว้ด้านนอกนะครับมือข้างหนึ่งไว้ด้านนอกเพื่อจะ ดึงตัวมุ้งลวดนะครับ อ่าแล้วก็รูด ให้มันแน่นๆนะครับ จากนั้นก็รูดเลยครับ รูดให้มันแน่นเลยนะ เราก็หาไม้นะครับ อันนี้ผมขอใช้มีด มีดนะแต่ว่าจริงๆถ้าได้ไม้อาจจะดีนะครับ แล้วก็รูดเอามือกดรูดอย่างนี้เลยครับ นี่นะ รูดให้มัน มันติดกันแน่นนะครับ โอเคตอนนี้มันก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาซ่อมมุ้งลวดสีดำที่ขอบหน้าต่างนะครับ ตรงนี้มันเป็นพลาสติกนะครับเป็นสีดำนะก่อนอื่นเราก็ใช้ผ้าเช็ดนิดนึงเนี่ยตรงนี้เป็นรูนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ก็ยุงก็สามารถเข้าได้แมลงสาบ หรือสัตว์ตัวเล็กๆมันก็เข้าได้นะครับทีนี้เราก็เช็ดนิดนึง เพราะว่ามันอาจจะมีขี้ฝุ่นเยอะนะครับ แล้วก็เช็ดนิดนึง เช็ดให้กว้างยาวประมาณ ห้าคูณห้า เซนนะครับ โอเคนะครับนี่นะตรงนี้มันจะเป็นรูนะครับ ผมก็ตัดประมาณนี้นะครับแล้วก็มาแปะตรงนี้นะครับแล้วก็แกะว่าสติกเกอร์นะครับ พอเสร็จเสร็จปั๊บเราก็แปะเลยนะครับ นี่แล้วก็รูดนะครับ โอเคเห็นไหมครับเนี่ย โอเคนะครับก็สำหรับการซ่อมมุ้งลวดประตูหน้าต่างที่มันขาดแบบนี้นะครับเราก็ สามารถทำได้ง่ายๆอย่างนี้นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ชวนทุกท่านมาซ่อมมุ้งลวดประตูหน้าต่างเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ